เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
ปุ่ม Action ที่อยู่บน iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max มันทำอะไรได้บ้าง มาดูกันในคลิปนี้ครับ ของใหม่ที่อยู่ใน iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max นะครับ นั่นก็คือปุ่ม Action นี่ จากนี้ไป iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max จะไม่มีปุ่มเปิดปิด mute เสียงอีกต่อไปนะครับ Apple ได้ทำการเปลี่ยนมันเป็นปุ่ม Action แล้ว แล้วบอกด้วยว่าปุ่ม Action นี้สามารถทำได้มากกว่าการเปิดปิด mute เสียงอย่างเดียว มันจะเป็นปุ่มอเนกประสงค์นะครับ เขาถึงตั้งชื่อว่า Action คือกดแล้วจะมีการ Action ขึ้นมาทันที คึกคักขึ้นมาทันที สามารถสั่งงานได้ทันทีเลย นี่ ปุ่ม Action นี้ทำได้หลายอย่างมากๆนะครับทำหน้าที่ได้หลากหลายเลย เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาเป็นคำสั่งอะไร เป็นคำสั่งที่เราคุ้นเคยบ่อยๆ หลายคนบอกว่าก็ในชีวิตประจำวันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมานั่งเปิดปิดเสียง mute เสียงกันทั้งวัน เราเปิดเสียง ring อยู่ปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นคุณก็ใช้ปุ่ม Action ทำอย่างอื่นเลย ใช้เป็นฟังก์ชันที่คุณชอบ ซึ่งเขาสั่งได้หลากหลายมากๆ แต่จะมีคนตั้งคำถามก่อนว่า แล้วถ้าปุ่มนี้ไม่ได้เป็นปุ่ม Silent แล้วเราจะเปิดปิด Silent ยังไง <laughs> อ่ะผมพาเข้าอันนี้ก่อนเลยนะครับ ผมวางเครื่องลงกับพื้น แล้วผมก็ปัดตัว Control Center ขึ้นมาให้ดู ถ้าเราไม่ใช้ปุ่ม Action ในการเปิดปิดโหมด Silent ใน Control Center ของ สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max เขาจะมีปุ่ม Silent นะฮะ นี่มีคำสั่ง Silent ขึ้นมาใน Control Center ซึ่งถ้าเป็น iPhone อย่าง iPhone สิบห้า Plus ตัวนี้นะฮะ ไม่มีปุ่ม Action ก็จะไม่มีเมนูนี้ใน Control Center นี่เห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราสามารถมาสั่งเปิดปิด Silent ตรงนี้ได้นะครับ ถือว่าคิดมาดีมากนะครับ พอเราไม่ได้ใช้ปุ่มนั้นเป็น Silent แล้วนะฮะ เราทำอะไรได้บ้าง สอนการใช้งานก่อนนะครับ ถ้าเราเป็นโหมด Silent ปกตินะครับ วิธีการใช้งานปุ่ม Action จะมี สอง step คือกดสั้นๆ หนึ่ง ครั้งกับกดค้าง การกดสั้นครั้งแรกจะเป็นการเช็คก่อนนะครับ อยู่บน Dynamic Island ว่าเราตั้งค่าปุ่มนี้เอาไว้แบบไหนนะครับ กดสั้นๆหนึ่งทีโป๊ะนี่เขาจะขึ้นสัญลักษณ์มานะครับ ถ้าเห็นเป็นรูป ring ก็แสดงว่าปุ่มนี้ทำหน้าที่เป็นปุ่ม Silent อยู่นะครับ วิธีใช้งานคือถ้าจะสั่งการกดค้างครับนะฮะถ้าเรามั่นใจอยู่แล้วว่านี่คือคำสั่งอะไรเรากดค้างได้เลยนะฮะกดค้างเลยปึ้ง นี่จะเปลี่ยนเป็น Silent ทันทีเห็นบน Dynamic Island กดค้างอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเป็น Ring เหมือนเดิมนี่ครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานของปุ่ม Action แบบ Standard ถ้าเราไม่ใช้เป็นปุ่ม Silent เราทำอะไรได้บ้าง เข้าไปดูใน Setting นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ใน Setting ของ iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max นะครับ ถัดจาก General ถัดจาก Control Center ลงมาก็จะเป็น Action Button ตัวนี้เลยนี่เห็นไหมเป็นเมนูขึ้นมาเลย รุ่นอื่นไม่มีนะ ถ้ารุ่นที่ไม่มีปุ่มนี้จะไม่มีเมนูนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เราจะเห็นว่าเขาออกแบบ interface ออกมาสวยงามมากๆ นี่เป็นไง เป็นภาพปุ่มแล้วก็มีสัญลักษณ์ลงไปเลยนะ เนี่ย standard ของเขาคือ Silent Mode Silent Mode ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะ ทีนี้เขาทำอะไรได้อีก มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ เอาแค่ set standard ของเขาที่เราสามารถเลือกได้นะ ในในทุกๆ iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max เถิบมานิดนึงครับ เป็นโฟกัส โฟกัสก็เหมือนกับ Silent Mode เฉพาะกิจที่เราตั้งว่าสถานการณ์ไหนเราจะ mute เสียงหรือจะอะไรบ้าง เนี่ยอันนี้ก็คือโฟกัสเราก็เลือกได้ ใครใช้บ่อยๆนะครับ ก็เลือกได้ ถัดมาครับเป็น Camera นี่เราใช้ปุ่ม Action เปิดปิดกล้องได้ด้วย โอ้โหเจ๋งเลย แล้วไม่ใช่แค่เปิดเมนูกล้องหรือเปิดซอฟต์แวร์กล้องอย่างเดียว เราสามารถเลือกโหมดได้ด้วยครับ นี่ข้างล่างเห็นไหมครับ มีคำว่า Photo Selfie Video Portrait Portrait Selfie เลือกได้เลยคุณจะเข้าโหมดไหน ผมยกตัวอย่างเป็น standard ให้ดูก่อนนะฮะ สมมุติว่าเราเป็นแคมเมราปกติ ถ้าผมกดเช็คนิดนึง
Okay.
กดสั้นๆทีนึงเช็คก่อน ตึ้ง อ่า เห็นเป็นสัญลักษณ์รูปกล้อง อ่า โอเค พร้อมสั่งงาน ต้องการเปิดกล้องนะครับ กดปุ่ม Action ค้าง ตึ้ง เข้ากล้องเลย นี่โหการเข้ากล้องนี้นะ มันทำให้เราสุขภาพดีมาก ไม่ใช่ นั่นมันข้าวกล้อง <laughs> พอเราเข้ากล้องได้แล้วคราวนี้เราก็สามารถถ่ายภาพได้อย่างรวดเร็วเลย เรียกว่าไม่ต้องไปหาเมนูหรือสัญลักษณ์ไอคอนรูปกล้องให้เสียเวลานะครับ กดจากตอนที่เราล็อกหน้าจออยู่ได้ด้วยนะ คือเครื่อง sleep อยู่เลยอ่ะ กดปึ๊กค้างไว้เปิดเมนูกล้องขึ้นมาพร้อมถ่ายภาพทันที หลังจากเปิดเมนูกล้องขึ้นมาแล้ว เรายังสามารถสั่งปุ่ม Action นี้ต่อเนื่องได้ด้วยนะครับ ถ้าเรากดสั้นๆหนึ่งทีจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนี่นะฮะเดี๋ยวผมถ่ายทีมงานผมกำลังนั่งอยู่หลังกล้องนี้นะครับนี่นะฮะกำลังนั่งคุมงานอยู่นะครับ กดสั้นๆหนึ่งทีโป๊ะนี่ได้มาเลยกดหนึ่งทีก็ถ่ายภาพนิ่ง อันนี้ในกรณีที่เราเข้าโหมด photo นะครับเราสามารถกดค้างได้ด้วยหลังจากเราเข้ามาเมนูกล้องแล้วในโหมด photo กดค้างจะเป็นอะไรนะผมทำให้ดูนะครับ อันนี้โหมด photo นะ ถ้าผมกดค้างปุ๊บ จะกลายเป็นบันทึกวิดีโอทันทีครับ แต่เราต้องกดค้างตลอดนะ คือถ้าผมปล่อยนิ้วเมื่อไหร่เนี่ย การบันทึกวิดีโอนั้นจะสิ้นสุดลงทันที นี่เห็นไหมฮะ เวลาเดินนะครับผมปล่อยนะครับ สาม สอง หนึ่ง โป๊ะปุ๊บ นี่วิดีโอหยุดทันที อ๋อ เจ๋งไหมโอ้โห บางทีเนี่ยเราอยากจะเจอเหตุการณ์แบบด่วนๆ เหตุการณ์เฉพาะหน้าต้องการเก็บภาพเก็บวิดีโอเดี๋ยวนั้น คืออันนี้มองมองแบบในแง่บวกๆ ในแง่ดีๆก่อนนะ ในแง่ดีๆก่อน คือสมมุติเราเดินมาเจอเหตุการณ์อุบัติเหตุฉับพลันเงี้ย เราตั้งเป็นเมนูกล้องไว้ใน action เนี่ย เรากดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอเปิดกล้องปุ๊บเรากดค้างอีกทีนึง เราถ่ายวิดีโอได้เลย เราไม่ต้องสารวนหาเมนูวิดีโอแล้วมากดอะไรเงี้ย แต่เราต้องกดค้างไว้ ค้างไว้ตลอดเลย กดจมไว้ แล้วมันจะถ่ายวิดีโอตลอดเลย คุณอาจจะเมื่อยมือหน่อย ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณถ่ายวิดีโอบ่อยๆ อ่า ผมแนะนำอย่างนี้ คุณเข้ากลับไปที่ Camera นะฮะ ในในการ setting ของ Action อีกทีหนึ่ง แล้วคุณไปเลือกเป็นวิดีโอไว้เลย อ่า คราวนี้ คุณกดปุ่มค้างเพื่อเปิดมาจะเปิดเข้าเมนูการถ่ายวิดีโอเลยนะครับกดค้างหนึ่งครั้งตุ้มถ่ายวิดีโอเลยแล้วกดสั้นๆหนึ่งทีโป๊ะถ่ายวิดีโอเลยครับคราวนี้ปล่อยมือได้แล้ว นะฮะปล่อยมือได้แล้วแล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ stop วิดีโอที่บันทึกเอาไว้ในเมนูวิดีโอนี้ก็เช่นกันคือไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนในในเมนูกล้องอ่ะถ้าคุณกดค้างอ่ะมันจะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบด่วนๆคือมันจะช่วยคุณได้ว่าในกรณีที่คุณอยู่ในโหมดถ่ายภาพอื่นๆคุณอาจจะอยู่ในโหมด Portrait อยู่ในโหมด Photo อยู่ในโหมดเซลฟี่อะไรก็ตามแต่แต่ถ้าคุณกดปุ่ม Action ค้างเมื่อไหร่นะครับมันจะกลายเป็นการถ่ายวิดีโอแบบด่วนๆทันทีน่ากลัวอย่างหนึ่งอ่าอันนี้ผมมองโลกในแง่ร้ายไว้ด้วยน่ากลัวอย่างหนึ่งคือถ้าผมไม่มองเลยอ่ะสมมุติผมไม่มองเลยผมเดินถือมาเนี่ยผมเป็นคนโรคจิตผมถือ iPhone สิบห้า Pro Max มาอย่างเงี้ยแล้วมือผมง้างไว้ตรงปุ่ม Action เนี่ยแล้วผมตั้งเป็นโหมดนี้ไว้เลยนะแล้วผมกดค้างหนึ่งทีโป๊ะปุ๊บเข้าโหมดวิดีโอใช่ไหมครับแล้วผมกดค้างอีกหนึ่งทีปุ๊บนี่ ผมถ่ายวิดีโอแล้วนะตอนนี้ผมถ่ายเพดานผมอยู่สมมุติผมไปช้อนใต้กระโปรงใครสักคนสักคนโอ้โรคจิตสุดๆเรียกว่าจับได้นี่โดนกระทืบแน่นอนนะอันตรายมากๆนะครับถ้าคุณเห็นคนคนไหนถือ iPhone แล้วแหงนอย่างนี้นะให้สงสัยไว้ก่อนแล้วถ้ามือเขานิ้วโป้งเขาอยู่ตรงปุ่ม Action นี่นะกระโดดถีบมันเลยครับอันนี้คือโรคจิตแน่นอนนะฮะโอ้โห อันตรายนะอันตรายคือฟังก์ชันนี้เนี่ยถ้าเอาไปทำดีก็ดีถ้าเอาไปทำไม่ดีก็ได้นะฮะน่ากลัวมากๆนะครับระวังไว้ด้วยคุณผู้หญิงคือเดี๋ยวนี้มันสามารถเข้าเมนูแล้วถ่ายวิดีโอได้เดียวที่เราไม่ต้องไปเล็งที่หน้าจอเลยอ่ะมันแค่การกดสองครั้งอ่ะกดค้างแล้วปล่อยแล้วก็กดค้างอีกทีนึงถ่ายเลยเออน่ากลัวน่ากลัวโอ้ยขอให้ไม่เกิดเรื่องร้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นแล้วกันนะครับอันนี้คือผมคิดในแง่ร้ายสุดๆไว้ก่อนไม่ได้มาจากก้นบึ้งของจิตใจ <laughs> ขออภัย อย่าอย่าได้เข้าใจผมผิดผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอ่ะเรามาดูกันต่อว่านอกจากคาเมล่าแล้วเขามีอะไรได้อีกนะครับปุ่ม Action ยังสามารถเปิดไฟฉายได้ด้วย <laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวกดหนึ่งทีโจ๊ะนี่ไฟฉายมาแล้วนี่ใครที่แบบว่าเดินในซอยมืดๆบ่อยๆเปิดไฟฉายบ่อยๆนะครับนะฮะกดค้างอีกทีหนึ่งก็ปิดนะฮะเปิดไฟฉายแล้วช่วยปิดด้วยนะครับเห็นหลายคนนะครับบางทีชอบลั่นไปโดนไฟฉายแล้วก็เสียบมือถือลงไปในกระเป๋าแล้วกางเกงคุณก็มีจุดสว่างวาบออกมานะฮะมันดูเด๋อมากเลยนะใครที่ชอบทำอย่างนั้นนะ <laughs> อย่าเลยนะครับพยายามเช็คตัวเองด้วยว่าเปิดไฟฉายค้างไว้หรือเปล่าเอามาดูกันต่อทำอะไรได้อีกนอกจาก flashlight นะครับ voice memo อันนี้ก็มีประโยชน์อ่าผมถือว่าเป็นเมนูมาตรฐานที่มีประโยชน์อีกอันหนึ่ง voice memo คือการอัดบันทึกเสียง recording ถ้าคุณตั้งโหมดนี้ไว้อ่ากดสั้นหนึ่งทีเพื่อเช็คว่าใช่ไหมอ่าใช่นะครับสมมติมีมีลูกหนี้เดินเข้ามาเดินเข้ามาหาคุณคุณวางเครื่องไว้อย่างเงี้ย นะฮะมีลูกหนี้เดินเข้ามาด่วนๆคุณกดค้างเลยจึ๊บ Record เลยครับ ตอนนี้เรา record เสียงไปแล้วนะครับว่าไงเมื่อไหร่จะใช้หนี้เนี่ย <laughs> อัดเสียงไว้เลย ถ้าลูกถ้าลูกหนี้บอกพรุ่งนี้พูดเองนะ คุณพูดเองนะพรุ่งนี้อ่านะฮะเพราะอะไรมันกล้าพูดอยู่แล้ว คนที่เป็นลูกหนี้เราอ่ะมันกล้าพูดว่าพรุ่งนี้อยู่แล้ว เพราะพอเราเอาหลักฐานไปบอกไหนบอกว่าพรุ่งนี้ไงมันบอกก็ฟังดูดิมันแปลว่าพรุ่งนี้ก็คือไม่ใช่วันนี้ไง
โอ้ย หัวหมอสุดๆ
จบไหมจบนะ ผมว่าฆ่ากันตายอ่ะ <laughs> ทวงหนี้กันอย่างนี้คือถ้ามันบอกว่าพรุ่งนี้มันก็คือพรุ่งนี้ตลอดนะมันไม่มีวันนี้แน่ๆ <laughs> กดค้างอีกทีหนึ่งก็ stop ในการอัดเสียงเอ้ยนี่เมนูด่วนๆนะจะบันทึกเป็นหลักฐานจะบันทึกไว้แบ็กเมย์อันนี้ก็สุดแท้แต่นะแต่ผมไม่ได้ชี้นำอะไรใครๆทั้งสิ้นน่ะแต่ต้องระวังด้วยเพราะว่าเวลาที่มันอัดเสียงเนี่ยมันมี status อยู่แค่บน Dynamic Island เล็กๆแล้วหน้าจอนี้ปกติเลยถ้าไม่สังเกตนี่แทบไม่รู้เลยนะว่าบันทึกเสียงอยู่เออน่ากลัวมากอ่ะเรามาดูกันต่อทำอะไรได้อีก Magnifier อันนี้ก็ธรรมดานะเอาไว้ซูมขยายอะไรก็ไม่รู้แบบคนสายตาไม่ดีเอาไว้ส่องนู่นส่องนี่ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวดูภาพประกอบแล้วกันเดี๋ยวผมทำให้ shortcut นี่อันนี้แหละคือถ้าคนบอกว่าในเมนู standard ที่เขาให้มาในปุ่ม Action มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า Apple ทำได้ให้แค่เก้าอันเองเหรอเออก็เยอะแล้วนะ <laughs> ก็เยอะแล้วนะ shortcut เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับปุ่มนี้ขึ้นไปอีกเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ shortcut อะไรนะครับเรากดเข้าไปตึ้งนี่หน้าจอเป็นแบบนี้ครับคือ shortcut มาตรฐานที่ Apple เซตเข้ามาใน iPhone สิบห้า ก็จะมีประมาณหนึ่งเราสามารถไปตั้งค่า shortcut แล้วสร้างขึ้นมาเองได้นะครับคุณจะให้สร้างเป็น shortcut แบบประหลาดๆก็ได้อย่างผมเนี่ยที่ผมสร้างเอาไว้ที่ผมชอบนะผมเอามาจากพี่อ้น iPhone ดอยนะแกไปเอามาจากไหนอีกทีผมไม่รู้แต่ว่าชอบมากคือแกให้ผมสร้าง shortcut อันหนึ่งไว้ว่าเวลาเราเสียบชาร์จอะเสียบชาร์จ iPhone อะเสียบปุ๊บมันจะพูดเป็นเสียงออกมาเลยว่าตอนนั้นแบตเตอรี่เรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอออันนี้มีประโยชน์มากนะอันนี้คือ shortcut เก่าในเครื่องเก่าผมนะพอมาเครื่องนี้เนี่ยผมก็คิดลึกไปกว่านั้นอีกว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถกดปุ่ม Action ได้เราสามารถรับรู้แบตเตอรี่ของเราได้โดยที่ไม่ต้องมองหน้าจอนะบางทีเราใช้งานไปทั้งวันเนี่ยช่วงบ่ายๆเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยแบตเท่าไหร่แล้วแต่เราสามารถให้แบตเตอรี่มันบอกเป็นเสียงได้นี่ผมเซตไว้แล้วนะฮะนี่นะฮะจะมีบอกระดับแบตเตอรี่นะครับอ่าสมมติใครอยากได้แบบผมบอกระดับแบตเตอรี่นี่อันนี้ผมตั้งชื่อไว้นะวิธีการทำคือคุณเลือกคำสั่งแรกว่า get battery level เสร็จแล้วคุณก็ไปเลือกคำสั่ง speak แล้วก็เลือก battery state แล้วก็เซฟไปเลย กด done แค่นี้เสร็จเรียบร้อยได้แล้ว shortcut นะฮะแล้วผมก็ไปตั้งในเมนูอ่า action นะครับว่าเป็น shortcut ตัวนี้นะครับออกมาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมเวลาที่เราอยากรู้ปริมาณแบตเตอรี่โดยที่ไม่ต้องดูหน้าจอถ้าเรากดค้างเราก็จะได้เสียงพูดแบบนี้ครับ
Ninety-four.
นะเป็นไง แบตเตอรี่เราเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ นี่รู้ปริมาณแบตเตอรี่โดยที่ไม่ต้องมองหน้าจอ ไม่ต้องเปิดหน้าจอด้วย นี่เป็นไงเจ๋งนะ
Ninety-four.
เออวันนี้เอาเงินมาเท่าไหร่
Ninety-four.
นี่ ชงกาแฟต้องอุณหภูมิกี่องศา
Ninety-four.
นี่ เป็นไง โอ้โห นะแหมใช้ตัวเลขนี่แหละ ถ้าถ้ามันพูดเป็นภาษาที่เราต้องการได้นี่ เราสามารถพิมพ์เป็นคำว่าลิตรเท่าไหร่อ่ะ <laughs> เล่นกับเพื่อนได้สนุกดีใช่ไหมฮะ shortcut เนี่ยมีประโยชน์มาก คุณเลือก shortcut ที่มันเป็น standard ในเครื่องก็ได้เยอะแยะเต็มไปหมดใช่ไหมฮะ หรือว่าคุณจะสร้างขึ้นมาเองก็ได้คุณ search ใน Google เลยนะ create shortcut in iOS นะครับเขาจะมีแบบลูกเล่นแบบใครทำนู่นทำนี่มีคนสอนไม่เต็มไปหมดเลย อย่างคุณอู๋สปินนายเขาก็ไปสั่งเปิด ไอ โอ ที ไปเปิดประตูบ้านเขาได้อะไรเงี้ยเนี่ยผมลองสั่งเปิดตู้เย็นดูแล้วมันไม่ยอมเปิด <laughs> มันทำให้ปุ่ม Action ของเราเนี่ยนะฮะสามารถขยายความสามารถไปได้แบบไม่มีจำกัดเลยสุดยอดนะฮะสุดติ่งกระดิ่งโดเรมอนมาก ต่อจาก shortcut นะครับก็จะเป็น accessibility นี่นะฮะเมนูนี้ก็มีประโยชน์หลายคนได้ใช้พวกเมนู accessibility ใน iOS นะครับหลายอย่าง แต่วันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้สักอันหนึ่งที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนเลยนะครับ ถ้าผมเลือกผมจะเลือกตัวนี้นะครับ
Okay.
เวลาเราเลือกเป็น accessibility เราก็จะสามารถเลือกได้ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีคำสั่งหนึ่งครับที่ชื่อว่า reduce white point นี่นะฮะผมไฮไลท์ไว้ให้เนี่ยตัวนี้นะครับ พอเราเปิดตัวนี้ปุ๊บนี่นะฮะแล้วเวลากลางคืนเนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบแบบปิดไฟแล้วเล่นมือถืออยู่ในที่มืดๆ พอเปิดหน้าจอสว่างๆมากๆ แสบตาใช่ไหมคุณก็จะลดความสว่างหน้าจอลง บางครั้งคุณจะพบว่าคุณลดความสว่างหน้าจอลงจนสุดแล้ว แต่ห้องคุณมืดมาก มันก็ยังสว่างแสบตาอยู่ เล่นไปก็ยังแสบตาอยู่นะฮะคำสั่ง reduce white point ตัวนี้แหละ โอ้โห ช่วยได้เลย มันจะ drop หน้าจอลงไปอีก มันจะ drop ส่วนที่เป็นสีขาวลงไปอีก ทำให้คุณสามารถเล่นหน้าจอในที่มืด ซึ่งไม่ใช่เรื่องดี <laughs> มันจะทำให้คุณสามารถเล่นหน้าจอในที่มืดได้ เออ แต่มันมันทำร้ายคุณน้อยลงอ่ะนะ แต่จริงๆไม่ควรอ่ะอ้าวผมทำให้ดูนะครับ สมมติเราเล่นกลางคืนอยู่ แล้วเราก็ปรับหน้าจอลงนะ อันนี้สว่างเกิน ปรับหน้าจอลง เออ หน้าจอลงขนาดนี้นะ อ่า ขนาดนี้ นี่มืดแล้วนะ อ่า อันนี้เพราะว่าเราอยู่ในที่สว่างไง แต่ถ้ายังสว่างไปอีก เราก็กด action เลย ค้างไว้ ปึ้ง นี่ มันมืดลงไปอีก มืดลงไปอีก step หนึ่ง ตอนนี้มืดจนไม่สามารถจะกลับมาเป็นปกติได้แล้ว <laughs> เรียกว่ามืดเกินดีกว่า accessibility มีหลายอันก็ไปเลือกเอานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ no action สำหรับคนที่อาจจะกังวลว่าปุ่ม action เดี๋ยวเผลอไปโดน เดี๋ยวใครไปกดโดนอาจจะลั่นอาจจะอะไรได้ เราสามารถสั่งให้มันกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็คือเมนูสุดท้าย นั่นก็คือ no action นั่นเอง แถมท้ายให้นิดนึงอ่านะฮะ เพื่อไม่ให้คลิปนี้เนี่ยเหมือนกับของคนอื่นๆที่เขารีวิวไปแล้วนะครับ ให้เรามีความแตกต่างแล้วก็มีคุณประโยชน์มากกว่านิดนึงนะฮะ ปลายปีนี้นะครับ iOS จะอัปเดตแล้วจะเพิ่มความสามารถพิเศษของ Action เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ Translate แปลภาษา นี่เดี๋ยวคุณจะมีให้เลือกในเมนูของ Action นี้นะครับ พอมาเมื่อไหร่เนี่ย คุณสามารถกดปุ่ม Action ค้าง แล้วแปลภาษาไว้เลย ตั้งภาษาไว้ก่อนนะ ตั้งเป็นอังกฤษเป็นไทย อังกฤษเป็นจีน เป็นญี่ปุ่นเป็นอะไร ตั้งไว้เลย แล้วพอกดปุ๊บ มัน Translate ให้เลย เออเออ อันนี้มีประโยชน์นะ รอดู อันนี้ปลายปีถึงจะได้ นี่ อันนี้เพิ่งได้ข้อมูลมาสดๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือปุ่ม Action บน iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max นี่เข้าใจหรือยังว่าทำไมผมถึงต้องทำคลิปพวกฟีเจอร์พวกนี้แยกต่างหาก เพราะแค่พูดเรื่อง Action อย่างเดียว คลิปนี้ก็จะ ยี่สิบ นาทีแล้ว <laughs> ยาวนานมาก ๆ เลยนะครับ นี่คือความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาใน iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max ยังมีคลิปอื่น ๆ อีกมากนะครับ ไปติดตามนะครับ เรื่อง ยู เอส บี เรื่องชิปเซ็ตเรื่องการเล่นเกม เรื่องการต่ออุ้ยสารพัดสารเพติดตามเลยครับ เดี๋ยวทยอยมาให้ดูครับ